ล่อยกู้ในจังหวัดไหนสมมุติไปตั้งจังหวัดนี้ปล่อยกู้ได้เฉพาะจังหวัดนี้ห้ามไปปล่อยกู้ที่อื่นนะครับปล่อยกู้แล้วห้ามเอาไปเงินนี้ไปจับจ่ายใช้สอยแต่เอาเงินก้อนนี้ไปเคลียร์หนี้นอกระบบ เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากไอ้ดอกเบี้ยที่มหาโหด เพราะเขาก็กลัวว่าสมัยก่อนนี่เขาบอกเขากลัวแขก สมัยนี้เขาไม่กลัวแขกเขากลัวคนใส่หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์มา เขาก็มองว่าไอ้เรื่องแบบนี้ถ้าเราให้เขาเนี่ยมาเสียดอกเบี้ย
ค่ะ
3% ต่อเดือนมันดีกว่า 3% ต่อวัน แล้วก็เอาเงินก้อนนี้ไปคืนเงินกู้นอกระบบ ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
เขาก็ต้องหามาตรการว่าจูงใจว่าจะต้องไม่กลับไปกู้นอกระบบอีกนะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นปัญหา2เท่าก็คือว่าในระบบก็เจอ 36% นอกระบบก็ไปก่ออันใหม่เกิดขึ้น ทำอย่างไรจึงจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ บริษัทนี้ชื่อว่า บริษัทสินเชื่อเพื่อรายย่อย หรือที่เรียกว่าบย.นะครับในอีกไม่เกิน
อ๋อค่ะ
1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นครับ
แล้วต้องใช้หลักประกันหรืออะไรไหมคะในการที่ถ้าเราจะกู้
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีหลักประกันจะเป็นสินเชื่อที่มีลักษณะไม่มีหลักประกันวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทครับปล่อยกู้ให้เอาไปทำธุรกิจนะครับหรือเอาไปชำระหนี้นอกระบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 100,000 บาท ค่ะ แล้วอย่างถ้ากรณีเรามีพวกกู้ที่เป็น personal loan บัตรเครดิตอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราจะไปกู้อันนี้อีกได้ไหมคะ
จริงๆมันไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเราจะกู้ได้ไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรากู้แล้วเนี่ยต้องเข้าใจหลักคิดว่าคนให้กู้เขามีวิธีประเมินเรานะครับว่าเรามีความสามารถขนาดไหนสมมุติวันนี้คุณ
ค่ะ
ปานรัตน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีหนี้กี่ก้อนก็ตามผมไม่ทราบนะครับ คิดแค่นี้ครับมีรายได้เดือนละเท่าใด
ค่ะ
นะครับ เหล่านี้รู้คุณปารัตน์รู้ละ คุณปารัตน์เช็คเลยครับว่าเอาหนี้ทุกก้อนที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือนนะครับรถบ้านบัตรเนี่ยรวมกันตั้งและเอารายได้หาร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีรายได้10,000แล้วเราต้องจ่ายหนี้ทุกอย่างเกินกว่า 4,000 หรือ 5,000 บาทต่อเดือนแล้วแล้วก็ เรามีความสามารถในการชำระหนี้เต็มเพดานแล้ว
อ๋อ ก็เกณฑ์การให้เหมือนธนาคารทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คล้ายๆครับแต่เขาผ่อนผันผ่อนปลนตรงที่ว่า เขาไม่เอาหลักประกัน นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าในแง่ของหลักคิดก็คือว่าถ้าเขามาปล่อยกู้เขาทำธุรกิจเขาก็ไม่อยากให้เขาเสียหายถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นติดตามข่าวผมเข้าใจว่าภายในเดือนธันวาจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับผม
โอ อ๋อค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นได้เลยค่ะเดี๋ยวจะติดตามอีกทีขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวเรียกว่าข่าวใหม่ๆเลยนะคะในรอบ
เป็น
เดือนที่ผ่านมา
คือสมัยก่อนใช้วิธีว่าให้เจ้าหนี้กับลูกหนี้จูงมือกันมาลงทะเบียนไม่
ค่ะ
work เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่า คนที่ปล่อยกู้เนี่ยนอกระบบเนี่ย ก็ไม่อยากจะทำผิดหรอก ถูกไหมครับก็จับเข้ามาอยู่ในระบบซะคุณก็มาตั้งบริษัท10 ล้านบาทไม่เกิดทุนจดทะเบียนขั้นต่ำแต่ห้ามไปรับฝากตังค์นะ
อืม อืม
อันนี้ต้องห้ามนะครับ
คือทำแต่เรื่องของการกู้อย่างเดียว
ใช่ส่วนเงินที่คุณจะมาปล่อยกู้คุณอาจจะไปใช้ระดมของมาเองจากผู้ถือหุ้นเองจากไปกู้รายใหญ่มาแต่ห้ามไปรับฝากเงินไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะตอนนี้นะคะมีอีกสายหนึ่งจากทางบ้านค่ะคุณมาลีค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญสอบถามได้เลยค่ะ
จะสอบถามนิดนึงนะคะพอดีเป็นหนี้ค้างชำระกับแบงค์ทั้งหมดประมาณ20,000 บาท
ค่ะ
แล้วก็ทีเนี้ยแบงค์บอกว่าให้ไปจ่ายแค่15,000
อืมค่ะ
คงยอดหนี้คงเหลือเนี่ยคือเขาก็จะมีหนังสือว่าให้ชำระภายในวันที่31สิงหา56ซึ่งดิฉันก็ไปจ่ายเรียบร้อยแล้วตามหนังสือเงื่อนไขประนอมหนี้ ทีนี้เนี่ยแต่ในหนังสือค่ะไม่ได้บอกว่าเอ้ยจ่ายแล้วเนี่ยจะทำการปิดบัญชีอะไรให้คือหมดหนี้แล้วบอกแต่ปากเปล่าของพนักงานนะคะ
โอเค
ดิฉันก็เลยกังวลว่าไอ้สำนักงานกฎหมายเนี่ยจะตุกติก คือกลับมาทวงไอ้หนี้ที่เหลืออีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อีก 5,000 หรือเปล่าใช่ไหมครับโอเควิธีทำนะครับคุณมาลีทำอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
1ไปตรวจเครดิตบูโรของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ว่าไอ้บัญชีที่ฉันไปจ่าย 15,000 นะโดยที่เขาลดหย่อนให้
ค่ะ
5,000 เนี่ย มันปิดบัญชีแล้วหรือยัง
ค่ะ
ถ้ามันปิดบัญชี บัญชีนั้นเวลาไปตรวจจะมีคำว่า ปิดบัญชีอยู่
ค่ะ
นะครับ ถ้ามันยังไม่ปิดบัญชีมันจะมียอดหนี้คงเหลืออยู่ 5,000 บาท
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เอาหนังสือฉบับนั้นนะครับมาตรวจกับเครดิตบูโรครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้คือ1ไปตรวจเครดิตบูโรก่อนว่า บัญชีนั้นปิดแล้วหรือยังมียอดหนี้ค้าง
ค่ะ
2ถ้ายังมีหนี้ค้างอยู่ให้เอาหนังสือที่คุณมาลีพูดถึงเมื่อกี้
ค่ะ
มาบอกกับทางทีมงานเรา
ค่ะ
เราจะเช็คไปทางต้นทางให้
อ๋อได้ใช่ไหมคะ
ว่าที่คุณมีเงื่อนไขว่าจูงใจให้เขามาชำระหนี้เพราะเขาค้างอยู่ 20,000 ชำระ 15,000แล้วปิดบัญชีเนี่ย
ค่ะตั้งใจจ่ายมากใช่ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยไหม
ค่ะ
ถ้าทางโน้นส่งข้อมูลผิดจะได้แก้เป็นปิดบัญชี
อืมค่ะ
นะครับความข้อเท็จจริงทั้งหมดใช้เวลาทั้งหมดในการจัดการไม่เกิน30 วันจบครับ
อ๋อทำได้ด้วยคือเพิ่งไปชำระเมื่อวันที่31สิงหาไม่ทราบว่าตอนนี้ก็คือไปตรวจได้เลยใช่ไหมคะ
ตรวจได้เลยครับข้อชำระสิ้นเดือนสิงหา
ค่ะ
ข้อมูลจะเข้ามาในเดือนกันยาไม่เกินวันที่ 55เพราะฉะนั้นตอนนี้มันพฤศจิกาต้นเดือนเพราะฉะนั้นข้อมูลเข้ามาแล้วครับเช็คได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ โทษนะคะแล้วไอ้บริษัทติดตามหนี้อะค่ะพอดีอีกอันหนึ่งอะค่ะที่เขาขายหนี้ไปข้างนอกเนี่ย เขามาเช็คมันมีอยู่ในเครดิตบูโรไหมอะคะที่เราไปจ่ายกับบริษัททวงหนี้ข้างนอก
ไม่มี ไม่มีครับไม่มีครับ
เขา
บริษัทตามหนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นสมาชิกเครดิตบูโรนะครับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีทางจะรู้ข้อมูลของคุณมาลีครับ
เขามาดูไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับใครเข้ามาดูแล้วไม่ได้รับความอนุญาตจากคุณมาลีเนี่ยมันมีโทษติดคุกติดตารางครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เขามาทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยที่ถึงที่ทำงานด้วยอะไรด้วยอย่างนี้เราไปฟ้องใครได้ไหมคะ
อ๋อเป็นเพราะว่า อย่างนี้ครับ
ค่ะ
เขาไปซื้อหนี้มาจากบริษัทที่คุณมาลีเป็นหนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอบริษัทที่เขาขายหนี้ให้เขาจะบอกว่าคุณมาลีชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่ที่ไหนมีหนี้อยู่เท่าไหร่
อืม ค่ะ
เขามาตามข้อมูลที่เขาได้ซื้อไปครับผม
อืม
ไม่เกี่ยวกับเครดิตบูโรครับ
แล้วอย่างนี้เราไปฟ้องพวกสคบพวกอะไรได้ไหมคะทวง ตลอดเลยค่ะไม่มีสุมาธิทำงานเลยอะค่ะ
ค ณมาลีครับ การทวงหนี้เจ้าหนี้มีสิทธิ์ทวงแต่เจ้าหนี้มาทวงไม่ได้ใน3ลักษณะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1คือประจาน
อ่าค่ะ
นะครับ2คือรบกวนเกินกว่าเหตุเช่นดึกดื่นยามวิกาล
ค่ะ อืม
3ทวงแบบคุกขู่คุกคาม นะครับ
คือเขาบอกว่าเขาจะมาตัดเงินเดือนอะไรเราด้วยเราก็เลยเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับคนที่จะมาทำเรื่องเงินเดือนอะไรครับต้องไปฟ้องศาลให้เรียบร้อยครับไม่ได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะก็คือ
หนี้ก้อนนี้เยอะไหมคะคุณมาลีคะ
ค่ะ30,000 บาทนะคะแล้วดอกเบี้ยอีกอะค่ะคือก็ตั้งใจจะจ่ายนี่แหละค่ะแต่แบบโหทวงหนักเหลือเกิน
ประนอมกันดีกว่า
ค่ะ
คุยกันดีกว่า
แต่ไม่เกี่ยวอยู่ในเครดิตบูโรใช่ไหมคะไอ้หนี้ก้อนเนี้ยค่ะ
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวเพราะว่าเขาไม่ใช่สมาชิกผมคิดว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คุยกับเขาดีๆว่า ตกลงจะไปพบกันยังไงวันไหน
ค่ะ
แล้วก็ไปดำเนินการ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
บางครั้งมันเกิดจากการคนทวงก็อยากจะได้เร็วไอ้ คนจะให้ก็ต้องบอกว่าต้องรอเพราะว่าเงินมันไม่ใช่เนรมิตขึ้นมาได้
ใช่ค่ะมันหมุนไม่ทันจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่จ่าย
ครับ ครับเข้าใจดีครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
คุยกันให้เรียบร้อยคุยกันใจเย็นครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอยากให้สุดท้ายนี้คุณสุรพลช่วยย้ำอีกครั้งค่ะสำหรับเรื่องของเวลาถ้าเราเป็นลูกหนี้ถูกตามทวงหนี้เนี่ยมันมีข้อห้ามใดๆบ้างที่รู้สึกว่าถ้ามันมากเกินกว่านั้นคือการละเมิด
อันที่หนึ่งคือการประจาน
ค่ะ
การประจานมีลักษณะอย่างนี้เช่น
ยังไงคะ
เขาบอกว่าส่งหนังสือทวงหนี้เนี่ยส่งทางไปรษณีย์บัตร
ค่ะ
ถูกไหมครับส่งทางไปรษณีย์บัตร ไปให้ฝ่ายบุคคลอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถึงตัวเรา
ถึงตัวเราไง
ถึงตัวเรา
แต่ว่าส่งไปที่บริษัทแต่ว่ามันเป็นไปรษณีย์บัตรทุกคนก็หยิบมาอ่านได้มันโปร่งใสไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะครับ
ต้องเป็นจดหมายที่มัน
หรืออะไรอย่างเงี้ยสองก็คือว่าไปทวงกับ บุพการีบ้างหรือญาติพี่น้องเรามั่ง
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งตอนที่เราเขียนในใบสมัครเราจะบอกว่าบุคคลอ้างอิงใช่ไหม
ใช่
พี่แกก็เลยไปทวงบุคคลอ้างอิงว่าฝากไปบอกคนนี้ด้วยนะว่าเป็นหนี้อย่างเงี้ย
ลูกหลานเหลนโหลนเธอหน่อยนะ
มันก็ตกใจกันใหญ่
อ่า
อันต่อไปคือดึกดื่นเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ
3-4 ทุ่มโทรไปทวงหนี้
มันไม่ใช่เวลาที่ราชเวลาทำงานอะไรปกติแล้ว
ใช่ ใช่อันที่สามคือไปข่มขู่คุกคามเขาว่าถ้าไม่ให้จะยึดทรัพย์ จะอันโน้นอันนี้ ระบบบ้านเราเนี่ยมันต้องมีความ สุภาพเรียบร้อยมากกว่านี้
ค่ะ อืม
ในอนาคตจะมีกฎหมายออกมาตัวหนึ่งเราเรียกว่าพระราชบัญญัติการติดตามทวงถามหนี้ที่เป็นธรรมในนั้นจะมีกระบวนการเลยว่าใครทำธุรกิจตามหนี้จะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไร
อืม
ครับ
ก็จะมาเป็นระเบียบเป็นกรอบมากขึ้นนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะต้องขอบคุณคุณสุรพลโอภาสเสถียรนะคะผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดมากค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการนะคะหมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วค่ะเราสองคนทีมงานรายการทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ